ไป
ได้
เอ้ยเอ้ยเถิกเลยอ่ะ
เอาจัดให้มันดีหน่อยดิ
เอาจริงเปล่า
ไม่กล้าจริงนี่หว่า
เอ้ย
นิ่ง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 
โอ้โห
เฮ้ยสุดยอด ให้ลงไหมอ่ะ
ใบเห็นรูปหนึ่งอย่างอ่ะรูปที่คนลงตอนที่ก่อนที่ใบจะทำผมอ่ะ ก่อนที่ใบจะทำผมอ่ะมีคน
ใครถ่ายอ่ะที่เปิดหมดอ่ะ
อุ๊ย
เดี๋ยวเอาให้ดู
ตอนนี้นี่ไง
ตอนที่ก่อนที่ใบจะทำผมเป็นพระ
ลงได้ใช่ไหม
แปะนิดเดียวเอง
ก็นี่ดูโอเคอยู่นะจัดให้มันดีหน่อยอ่ะ
เฮ้ยหันหน้าไหม
เห็นตัวจริงมันไม่เป็นไรหรอกพอถ่ายออกมานั่นแหละ
ไม่
เดี๋ยวพี่เอาให้ดูนะ
เดี๋ยวลงให้ดู
ไม่ไม่เยอะไงเดี๋ยวดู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 ในกล้องนะ
เฮ้ย
ฮัลโหล
ไม่คิดไปเอง ตอนบวชหัวกลมมากตอนตอนตอนใบตอนใบบวชอะหล่อจะตาย อ่าเดี๋ยวไปหา
มันไม่เหมือนกันไงบวชนี่คือมันหายไปหมดทั้งหัวไงพี่จ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อะไรนะ
จอดรถวันอาทิตย์
ำทำไมอ่ะมันต้องมีต้องมีบัตรจอดรถ
อ๋อ สีอะนะอ๋อเหรอ
เจอไหม
เดี๋ยวหายนะ
เออาร์เห็นเขาบอกว่าเขาจองจองให้
เอาไม่เจอใช่ไหม
เอาคืนมาเขาไม่คืน
เอาติ๊บพี่เจอ
ให้ไปดู
ใช่เออาร์เขาบอกมาอยู่ว่าจะ
ไป
วันอาทิตย์ไปกี่โมงอ่ะ
โอ้หวานมากเคยลง
ไม่รู้อ่ะตามหาตัวไม่เจออ่ะแต่
แต่ไม่รู้แต่อันนี้ลงแล้วแหละหัวเธอ
เอาแล้วไบร์ทมองกล้องก็ด้วยไม่รู้เหรอ
พี่ทีมงานเปล่า
ใช่
พี่แมวถ่าย
แล้วนะ
วันอาทิตย์ไปกี่โมงอะคะ
ไบร์ทมันที่ไปกี่โมง
วันอาทิตย์ไปกี่โมงอะ
วันเสาร์ก่อนไหม
ก็วันเสาร์ไม่ได้ไปไงทำงานเลย
แต่น้องทวิตเขาได้ มันเลยหลายวันเกินน้องไม่รู้หรอก
หน่อยสองวันเองนะ
เออ วันต่อวัน
ขอบคุณนะครับ
ขับช้าๆนะเดี๋ยวจะขับตาม
ดีๆนะครับ
ไปก่อนหน่อย
ไบร์ทกดหน่อย
ตามน้อง
เข้าไปสิเข้าไปสิ
ไปเร็วๆเมื่อกี้ไม่กอดพี่กุ๊กนี่
เข้าไปสิเข้าไปสิ
ตกสุด